ตามต่อกันนะคะ หลับตาเลยลูก เออ ไฟจะได้ไม่แยงตาหนู มุมนี้จะเจ็บนิดหนึ่งนะลูกนะ หายใจลึกๆนะลูกนะ อืม ขึ้นทุกอนูรูขุมขนเลยนะคะ สิวอุดตันเมื่อขึ้นแล้ว ขึ้นหัวขึ้นเม็ดแล้ว กดออกได้ไว ก็หายได้เร็ว กดต้องกดให้เป็นด้วยนะคะ เพื่อให้อะไรรู้ไหม เพื่อได้ไม่ทิ้งรอยสิวและไม่เป็นแผลนะคะ หายใจออกไหมลูก ได้อยู่นะ เงยหน้าไว้นะลูกนะ เดี๋ยวเม็ดอักเสบพี่กุ้งค้างไว้ให้ก่อนนะ แต่เดี๋ยวพี่กุ้งกดให้ เห็นไหม เวลามันแตก มันแตกปุ๊บออกเลย เดี๋ยวพี่กุ้งทำแบบนี้ให้นะ เจ็บนิดหนึ่งนะลูกนะ เราต้องเอาออกนะคะ แล้วก็วางฝั่งใหญ่ลงไป แค่นี้เองนะคะ ตรงนี้นะลูกเม้มปากไว้นะ เม้มไว้นะลูกนะ เม้มไว้นะลูก อืม เม้มไว้นะ ลุ้นด้วยกัน เม้มไว้นะลูก ขอบคุณครับ ทำไมต้องเม้มปากคะ เม้มให้ตึงๆลูก ถ้าเราตึงๆปุ๊บ เราจะมองเห็นหัวสิวชัด เวลาวางไม้กดผิวตึงๆก็จะออกได้ง่าย นะคะ ออกง่ายไม่ทิ้งรอยสิว นะคะ ออกสุดแล้วก็ออกหมด โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ หลังจากการเคลียร์สิวเรียบร้อย ทุกครั้งเลย พี่กุ้งจะเช็ดน้ำตบปลุกผิวนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวหลังจากการกดสิว พี่กุ้งจะใช้ตัวละลายหัวสิวนะคะ ทำให้หัวสิวหลวมกดง่ายนะคะอ่ะ แล้วก็พี่กุ้งจะพอกทับด้วยมาสก์สาหร่ายลดสิวนะคะ พอกลดแดงลดอักเสบลดระบมผิวหลังจากการกด พี่กุ้งจะแนะนำลูกค้าให้ทาตัวยางลบนะคะ ตัวนี้จะทำให้ผิวไม่เป็นแผลเป็นไม่ทิ้งรอยสิว ใช้น้ำส้มแต้มสิวนะคะ แต้มสิวอักเสบนะคะ ผิวหลังกดที่กดปริมาณมากเม็ดอย่าลืมนะคะ น้ำส้มแต้มสิวนะคะ แต้มสิวอักเสบยุบและแห้งลงได้ไวค่ะ